เปิดโผแบ็กซ้ายช้างศึกหลังธีราทรบุญมาทันถอนทัพคัดบอลโลก ข่าวร้ายทีมชาติไทยก่อนลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก 3 เกมที่เหลือช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นั่นคือการที่กัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจเจลีกประกาศถอนตัวออกไป อะไรที่มันเป็นดราม่าก็ให้ปล่อยไป แต่เราจะต้องมูฟออนเดินหน้ากันต่อ และส่องหาผู้เล่นที่ยังอยู่กับทีมณตอนนี้ว่าเหลือใครบ้าง 1. สถาพรแดงศรีแบ็กซ้ายวัย 33 ปีที่เล่นในไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ลงเล่นให้กับตราด FC แม้ไม่สามารถช่วยให้ต้นสังกัดรอดตกชั้นได้ แต่ด้วยผลงานส่วนตัวที่มีมาตรฐานลงเล่น 23 เกมจาก 30 เกม เพราะเขายืนระยะเป็นตัวหลักของทีม และยังสามารถเล่นได้ 2 ตำแหน่งคือฟูลแบ็กและเซนเตอร์แบ็กอายุประสบการณ์ในไทยลีกจะถือว่าเป็นจอมเก๋าแต่ในทีมชาตินั้น ตัวเขายังดูห่างไกลจากโอกาสการมีชื่อลุย 23 คนสุดท้ายยังไงก็ต้องมาลุ้นกัน 2. ฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์แบ็กซ้ายวัย 19 ปีเด็กระเบิดแห่งชลบุรี FC ที่เพิ่งลงเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยเป็นครั้งแรกในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยโค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐไว้ใจให้ยึดตำแหน่งประจำการแบ็กซ้าย พร้อมกับมีสถิติ 22 นัด พร้อมประเดิมสกอร์ลีกอาชีพไปแล้ว 1 ประตู ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวอย่างรวดเร็ว เพราะเมื่อปี 2562 เขายังเล่นฟุตบอลระดับโรงเรียนอยู่เลย แต่เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามหลังจากนี้ แต่อาจต้องไต่ระดับมาจากชุดช้างศึกเยาวชนก่อน อาจจะเร็วไปที่จะฝากความหวังไว้กับแบ็กซ้ายวัย 19 ปี คนที่ 3 จตุรพัช สัจธรรม แบ็กซ้ายวัย 21 ปีจากสโมสรการท่าเรือ FC น่าเสียดายที่ฤดูกาลที่ผ่านมาถูกยืมตัวไปกับสมุทรปราการซิตี้ แต่ไม่รับโอกาสลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียว ยังโชคดีที่สิงห์เจ้าท่าไหวตัวทัน ดึงกลับมาใช้งานอีกครั้ง สถิติการลงเล่นทั้งหมด 9 นัดซัดไป 1 ประตู และนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวที่มีชื่อถูกเรียกไปเก็บตัวทีมชาติชุดใหญ่ หลังก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสกับชุด 19 ปีและ 23 ปีเท่านั้น แต่สุดท้ายอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาไม่ได้ติดธงช้างศึก คนที่ 4 สุพร ปิณตกาโพ แบ็คขวาวัย 25 ปีจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่มาริโอ ยูรอฟกี้นายใหญ่แห่งทัพกิเลน มอบความไว้ใจเจ้าตัวทางฝั่งขวาและฝั่งซ้าย โดยทั้งสองฝั่งเจ้าตัวเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่เป็นการเล่นอาชีพที่ดีที่สุดของสุพรในเวลานี้ หลังเป็นตัวหลักของทีม 28 นัดกดไป 3 ประตู หากจะมีรายชื่อของเขาในการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ผลงานของเจ้าตัวนั้นต้องบอกว่าถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว คนที่ 5 เออร์เนสโตแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปนวัย 31 ปีที่ลงเล่นในเกมลีกให้กับสมุทรปราการซิตี้ครบ 30 นัด แม้เขาจะทำประตูไม่ได้แต่เรื่องของเกมรุกทางกาบซ้ายที่ได้ทางมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นสไตล์เจลีกก็ได้ทำให้เจ้าตัวมีสถิติ 5 แอสซิสต์หากจะหาสไตล์ใกล้เคียงกับธีราทรบุญมาทันในโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้านเออร์เนสโตมีกลิ่นการเติมเกมคล้ายๆกันเหมือนฟุตบอลญี่ปุ่น คนสุดท้ายศศลักษณ์ ไหประโคนผู้เล่นวัย 26 ปีถูกคาดหมายว่าเขาอาจเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงแทนที่ของธีราทรบุญมาทันในทีมชาติครั้งนี้แม้ฤดูกาลที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ไทยลีกจะคว้าน้ำเหลวจากความสำเร็จแต่เขามีสถิติส่วนตัวจากการลงเล่น 26 นัดทำ 5 แอสซิสต์และเคยทำงานร่วมกับอากิระนิชิโนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาก่อนหน้านี้แล้วทำให้เจ้าตัวเป็นตัวเต็งในการเล่นแบ็กซ้ายครั้งนี้